ฟ้าเดือบพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เฮ้ยคืออยากหัว
ปิดเน็ตแล้วบ่เอ่ย
ปิดแล้วปิดแล้ว
เฮ้ยข่อยปิดแล้วข่อยกะ
แต่บ่เป็นหยังเอ้าก็คิดว่าฝนสิเบิดมันบ่แม่นเนาะ
อ่า ฮะ แม่นข่อยหาเกี่ยวเขาหลายเนาะ
อืม
โดยปิดแล้วบ่อาจารย์
กำลังสิปิด
หายใจเกือบบ่ฮอดท้อง
โอ้ยปิดได้เลยเว้ย
แบบเขาอีกอย่างเฮาก็นั่งบนโล่งๆเนาะแต่คนสี่
อืม
แม่นๆ
คนเด้เปียกเลยเด้อันนี้
เว้าไปได้เลยเจ้าเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
อย่าเว้าสั้นเลย
อ่ะต่อเรื่องเฮาอ่ะ
ต่อเรื่องต่อเรื่องบ่เป็นหยังดอก้ปิดเน็ตแล้ว
อย่าพาวได เทวดาเอ้ย
เอ้ยจันบ่ได้สาบานกับไผบ่ไอ้จันนี่
บ่บ่บ่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเลยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็มาหาทางเอื้อยจันทร์เพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะรอบแดงๆมื้อนี้ก็มากันสามคนคือเก่าอ่ะสบายดีเด้อโดย
สบายดี
มื้อนี้เฮามาหา
ทางเอื้อยจันเพิ่น
เฮ็ดจันเพิ่น
ได้ยินข่าวข่าวว่า
ได้ยินข่าวข่าวว่า สินสอดเท่าใดเนาะจังซี่หรือว่าสิมี
สบาย
อืม
สบายดีเพิ่นก่อนโดย
เห็นผู้ว่าเพิ่นมาหานะเลย
สบายดี
สบายดีบุตตา
เอ้ยผู้บ่าว
คนที่มามือนั่นบ่
แม่นแม่นทางเฮาบ่ฮู้เนาะแต่ว่าสิมาถามเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นมาขอบ่
อืม มือก่อนก็มา
อีกอย่างก็พวกเฮาก็แค่เกี่ยวข้าวเนาะเลยบ่ได้มาว่าซั่นๆเนาะก็มื้อนี้ก็ถือ
โดย
ก็มาอีกทีหนึ่งคือว่าได้ยินข่าวข่าวว่า เรื่อง ขะโลงเนาะ
กระโดงไปเข้าไปหาเอ้ยพร้อมๆกันเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
โอ้ย นั่งคักแค่นอเนาะ
ทางเอ้ยเฮานั่งขาเลย สบายดีเอ้ย
สบายดี
โอ้ยป้าจะได้เข้ามาหาทางเอื้อยเพิ่นเลยปะ
โดย
โดยนั่งคักแท้นี่
อุ้ยหนาวแท้นี่ ช่วยเรานั่งกัน
เป็นจะได้เนาะก็ได้ยินข่าวข่าวว่าผู้บ่าวมาหา
รอบสองบ่
รอบสอง
โดยโดย
อืม คนเก่าคนเดิมบ่
คนเก่า
เป็นจังได๋
ได้นัดหมายแบบล่วงหน้าแล้วบ่เพิ่นมา
บ่บ่บ่
มาเซอร์ไพรส์
อืม
เอายังมาเซอร์ไพรส์นะ
มีได้ไปเลย
โอ้เซอร์ไพรส์หัวใจ
แม่น
โอ้เคยเห็นว่าถามว่าค่าดองเท่าไดบ่ะเพิ่นถามเอื้อยบ่
อืม
โดย
โอ้เพิ่นมักเพิ่นฮักเนาะ ไปทางเอื้อยได้ซะมักเพิ่นอยู่บ่
มักอยู่หักแต่บ่แม่นตอนนี้
อ๋อ
โอ้
เบิ่งไปซะก่อน
ตา เบิ่งไว้ก่อน
โอ้ หลังจากที่
แม่น
ทางอ้ายเพิ่นมาตอนหน้านั้นเนาะ
แม่น
ก็ได้กลับไปแล้วก็คือไล่ล่มกันบ่
บ่บ่บ่
ก็คือยังบ่ได้ล่มกัน
แม่น
อืม
ก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ฮู้นะว่าทางอ้ายเพิ่นสิมาแบบว่าปุบปับเลยเนาะ
แม่นแม่น
ก็มาโดยบ่ตั้งตัวว่าซั่นๆเนาะ
แม่นแม่น แบบตั้งตัวบ่ทันบ่ได้ฮู้เลยบ่เพิ่นบ่ได้แจ้งเลยบ่
แม่น บ่บ่บ่
อื
จนมาฮอด
ม
ตลาดโอ้ยออกมาจากตลาดเซโนเลยจังได้บอกว่า
อ
ออืกไปแล้ว
ม โดย
ว่าง่ายๆก็ตอนได้ยิน
อุ้ย ฟ้าแลบฟ้าเดือบพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เฮ้ยข่อยอยากกลัว
ปิดนิดเด้อบ่เอ้ย
ปิดแล้วปิดแล้ว
เฮ้ยข่อยปิดละข่อยกะ
แต่บ่เป็นหยังเอ้าก็คิดว่าฝนสิเบิดมันบ่แม่นเนาะ
อ้า ฮะ แม่นข่อยหาเกี่ยวข้าวหลายเนาะ
อืม
เลยปิดแล้วบ่อาจารย์
กำลังสิปิด
หายใจเกือบบ่ฮอดท้อง
โอ้ยปิดได้เลยเว้ย
แบบเขาอีกอย่างเฮาก็นั่งบนโล่งๆเนาะแต่คนสี่
อืม
แม่นๆ
คนเด้เปียกเลยเด้อันนี้
เว้าไปเด้อเลยเจ้าเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
อย่าเว้าสั้นเลย
อ่ะต่อเรื่องเฮาอ่ะ
ต่อเรื่องต่อเรื่องบ่เป็นหยังดอก้ปิดนิดแล้ว
อย่าพาวได เทวดาเอ้ย
เฮ้ยจันบ่ได้สาบานกับไผบ่ไอ้จันนี่
บ่บ่บ่
ข่อยอยากหัวบ่แม่นข่อยอยากหัวจังได๋ข่อยอยากหัวแบบ
เฮ็ดหยังบัด
ตีกลองแรงวะ
เวลาเฮาเว้าเรื่องผู้บ่าวมาพอดว่าพาแตกก็ได้คล้ายๆว่า
เกิดอีหยังขึ้นเด้ว่าติ
คล้ายๆว่าเฮาไปสัญญาไว้ว่าเอออีหยังอีหยังข่อยฮักเจ้าตลอดไปหั้นนะแบบพาดพาเปี้ยงเลย
เออ
โอ้ตั้งก็เบิ่งใจกันไปก่อน
แม่น
แต่คนบ่ได้โทรลมบอกก่อนสิมาซะ
บ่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 
บ่มีเบอร์กันเลย เอ้า ผู้บ่าวผู้สาวแนวใด
แต่มื้อวานนี่ก็ไม่เคยโทรหาว่าอันนู้นนั่นนี่ก็ไม่ได้โทร
อื
มิดใส่ม้อยเลยก็มื้อยามเลยก็มิดใส่
ม มีแต่ม้อย
โดยนั่งข้างทางนี่ก็อู้หัวใจสิวาย
ม้อย
ก็คิดว่าเพิ่นอันมาสุดก่อนก็พอเบอร์ก็บ่ได้บ่ได้เอาเบอร์ให้กันก็คิดว่าเพิ่น
พี่น้องเอ้ย
แม่น
สิบ่มาอีกเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ยังแบบว่าปุบปับมาเลยหั้นนะเนาะ
มาอีกเนาะ
อืม
โดย
ก็ถือว่าเพิ่นก็ใจร้อนแต่นั่นแหละผู้บ่าวนี่ก็
แม่น
อื
มัน
ม
อันนี้พี่น้องเอ้ยมันมืดปรับแสงไปหน่อยเนาะ
แม่นๆๆรู้สึกว่าคือหนาวๆเนาะเพิ่น
ก็คือทั้งอ้ายเพิ่นเอาหยังได้มาผากมาต้อน มารอบสอง
เพิ่นก็ <coughs> มีเสื้อผ้า
อ
10 กว่าโตวนี่แหละ
โอ้โอ้โอ้กล้องสั่นเลยพี่น้อง
ืม มาผากลูกบ่หรือว่ามาผากทั้ง
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอ้ยนี่แหละนุ่งเกี่ยวเข้าเพิ่นว่าแม่น
ตัวเอง อืม นุ่งเกี่ยวข้าว
เพิ่นฝากมาใส่
แขนยาวได้เนาะ
โดย
มีหมวกนำบ่
บ่
บ่มีเนาะ
โดย วันนี้เรื่องค่าดองหันเท่าใดก็เอื้อย เพิ่นว่า
ค่าดองนะ
โดย
100,000
เพิ่นสิแต่งเอื้อยน่ะ100,000
เอ้ยนี่แหละเว้าเพิ่นถาม้
เอ้อโอ
แล้วเว้าว่า100,000กับทองบาทหนึ่ง
โดยแล้วเพิ่นโอเคบ่ตกลงบ่
งัวตัวหนึ่ง
แต่เพิ่นก็ตกลงเลย
บ่บ่บ่
ยังบ่ทันตกลง
แม่น
โอ
ก็คือ้ เว้าไว้ก่อนเว้าอะไรกันเนาะ
โดยโดย
แม่นเพิ่นถามแล้วเอ้ยก็เว้า
อืม อืม
ก็ถือว่าหลายอยู่เนาะ100,000ก็เนาะบ่น้อยบ่หลายบ่
โดย
กับ
แม่น บ่น้อยบ่หลายพอดีแม่น
ทองเลยเนาะ ทอง
ทองมีบ่
มีบาทหนึ่ง
โอ
แล้วก็
้
มีหยังอีกแน่
งัวตัวหนึ่ง
งัวตัวหนึ่ง
งัวเป็นเออบ่มี
มีแต่งัวตัวหนึ่งนะ
มีแต่งัวตัวหนึ่ง
แม่น
งัวกินเลย
อืม
โดยโดย แล้วเพิ่นก็ยังบ่ให้คำตอบเอื้อยแม่นบ่
บ่บ่เพิ่นก็เงียบไปเลย
โอ้
อืม
<laughs> ก็ได้ว่าตกลงกันแล้วบ่แม่นเนาะ
แม่นบ่
อื ม
รอเบิ่งไปก่อนนะทางเอื้อยเพิ่นก็เนาะ
แม่น
บ่แน่ใจปานใด
แม่นแม่น
เฮาก็ต้องไล่คุยไล่นั่นกันก่อนเนาะบางที
แม่นแม่
แม่น
ทั้งอา ลูก เพิ่นเด้แบบพร้อมนำบ่ญาติพี่
แม่น
เอ้ากล้องก็ได้พี่น้อง
น้องเพิ่น
ว่าง่ายๆก็คือทาง
อันสาวเอ้ยพังเพิ่นเว้านี่ลูกเพิ่นก็คือสิมีพร้อม
บ่พร้อมบ่
โอ
เพิ่น้เว้าเฮ้อเอ้ยว่า <coughs> ยังไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่เพิ่นมาสุดก่อนนี่กับลูก
โอ
โอ
ลูกอ้าย้
้จักลูกสิพร้อมบ่พร้อมเลยเนาะ
นะ แม่นแม่น แต่เอ้ยก็ยังไม่ได้ตอบตกลงกับเพิ่นดอกเพราะว่าเอ้ยก็ยังไม่ได้คุยกับลูกเอ้ยได้ว่า
โดย
สิเอาบ่ไม่เอาเนาะ
เราต้องคุยกับลูกเราก่อนเนาะว่าเป็น
แม่น
อีกอย่าง
จั่งใด
สิพร้อมหรือบ่พร้อมเนาะ
ก็ยังบ่ได้เคยคุยกันนำเนาะ
แม่นเฮาก็ยังรู้จักนิสัยใจคอเพิ่น
เพราะว่ามา แม่น
แม่นอยู่ดอกเพิ่นมาอยู่ดอกมาเพิ่นมาศาลอยู่ดอกแต่เฮาก็ยังไม่จักทางไหนเพิ่นคักเนาะก็ไม่ได้เคยคุยกันมาคุย
อืม
โดย
ตั้งแต่มือหมาหมาก็
จึงว่า
อยู่มีฮอดชั่วโมงหั้นนะก็เฮาก็เลย
แม่นแม่นแม่นอยู่แหละ
บ่ได้รู้ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะอีกอย่างก็
แม่น
โดย
เพิ่นเมื่อก็ยังบ่ได้เว้าได้จากันลูกเต้าเพิ่นก็ยังบ่รู้กันเนาะ
มันต้องที่ว่าปรึกษาเนาะลูกสอง
แม่น
แม่น
คำสองฝ่าย
แม่น
เดี๋ยวสิว่าทางนี้พร้อมทางนั้นบ่พร้อมเนาะมันสิ
แม่น
ทำให้ที่ว่าเสียสัญจะกันเนาะ
แม่น
แม่น
โดย
ก็คือ ทางเอื้อยก็ แต่ว่าได้เว้าเรื่องค่าดองนี่ก็ตอนเพิ่นมาสุดก่อนเอื้อยทันได้เว้าแล้วแม่นบ่
บ่
บ่พันเว้าเนาะ
ก็เลยมาเว้ากันก็คือตอนนี้เนาะ
แม่นเพิ่นถามเอ้ยก็เลยเว้า
อ๋อก็เว้ากันต่อหน้าเลย
นะ แม่น
แต่เพิ่นบ่ถามก็บ่จักสิว่าแน่เนาะ
โดย
แม่น
แม่นแต่ไผสิไปบอกค่าดองตัวเองเท่าใดเนาะ
แม่น
ถ้าบ่ว่าค่าดองเจ้าอยากได้เท่าใดเฮาก็กับเพิ่นก็ตอบก็ เพิ่นสิแต่งได้บ่ได้บ่ได้ก็คันว่าเพิ่นสิต่อรองเอื้อยบ่
แต่คน แม่น เราก็ต้องเราก็
เนาะ
เฮาก็
ต่อได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
แม่นเฮาก็ต้องปรึกษาพ่อแม่เอ้ยน้องก่อนมีแม่นว่าสิทันได้ทันเว้าทันได้ทันรับปากเพิ่น
แม่น ก็ต้องมาต่อรองในเฒ่าน้ำเฒ่าน้ำแก่เนาะ
แม่น แม่น
บางเทื่อคือเราเว้าว่าหลายเนาะบางเทื่อเพิ่นเว้าผู้ใหญ่เว้า
ถ้าตกลงว่าเอาได้
แม่น
<coughs> ถ้าตกลงว่าเอาได้จังได้สิได้ไปหาพ่อหาแม่อันนี้เอ้ยก็ยังไม่ได้ตกลงได้
แม่น
โอ
อีกอย่างค่ะทางเอื้อยเพิ่นก็ยังเว้ากันต่อสองต่อสองซื่อๆเนาะยังบ่รู้ว่าสิเอาแท้เอาจริงหั้นนะเนาะ
แม่น้ แม่นแม่น แม่น
โดย
อืม
คือว่า เนาะคันว่าเพิ่น แต่สมมุติว่าเอาละปึ๊บปั๊บมาเซอร์ไพรส์อีกวันนี้ตกลงว่าแต่งสิบ่ตกใจบ่เนาะ
บ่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 
รับได้เลยว่าจัน
บ่
เป็นจั่งใด
โอ้
เพราะ
ก็ต้อง
ว่าทางเอื้อยเพิ่นยังบ่ได้คุยเด้
ยังบ่ได้คุยนำลูก
แม่น
แม่บ่ยังบ่ได้คุยกับทางอ้ายเพิ่นเนาะ
แม่น
มีแต่ทางอ้ายเพิ่นแบบว่ามา
แบบว่า
ถามซื่อๆ
คิดได้แบบว่ามาแบบอยากคิดอยากมาก็มาคิดอยากมาก็มาแบบนี้ทั้งที่บ่
แม่น
บ่ได้โทรบอก
ได้ถาม
โอ
ไม่ได้เคยคุย
ทางเอื้อยเพิ่น
แม่น
กันเด้
้
ทางเอื้อยเพิ่นยังบ่ได้เคยลมเนาะ
แม่น
บัดมาแล้วถามเรื่องค่าดองรถเนาะ
อืม
แม่น
ตกใจบ่เมื่อวาน
ตกใจ
โอ้
ก็บ่ติได้เป็นไผคือกันเด้เนาะเฮา
อ้าว อ้าว
แม่น
มายังเพราะว่ายังทันได้เคยเห็นกันลมกันแบบว่าเคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่เคยลมแบบว่า
บ่คิดบ่ฝันเลยเนาะ
แชตหรือโทรคุยกันแต่ละมื้อเนาะบัดมาเห็นหน้ากันถามเรื่องค่า
แม่น
โดย
ดองโอ้ก็บ่ติไผเนาะ
ก็อึ้งแล้วเนาะ
แม่นๆๆๆ
แม่น
เออ
มันมืดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดเนาะ
ก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็เว้าง่ายๆก็คันว่าสิหาอั่น คำว่าสิฮักสิฮักคำว่าสิฮักสิมักสิเอาก็คือว่า ผู้ ให้ลูกเต้าฮู้กันคักเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
จั่งได้ตกลงกันได้เนาะคันว่าแต่เอื้อยก็บ่สุดแต่เอื้อย
อืม
โดย
เพราะว่าลูกเฮาเนาะเฮา
แม่น
ย้านเอากันมาแล้วย้านลูกเพิ่นลูกเฮาเพิ่นย้านลูกเพิ่นบ่มักเฮาแหน่ย้านลูกเฮาบ่มักเพิ่นแหน่เนาะ
แม่น แม่น
อันนี้มันก็เนาะคันว่าลูกบ่ฮักบ่แพงก็
แม่น
สิไปอยู่ไสเนาะเฮาน่ะเป็นแม่ผู้หนึ่งเด้
แม่น สู่คนผู้มีลูกคัน
แม่นสุคน
แม่น
ลูกเพิ่นมีมักเฮาเฮาก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ลูกเฮามีมักเพิ่นเพิ่นก็อยู่นำเฮาไม่ได้
สิมีลูก แม่น แม่นแม่น
อืม
แม่น
ก็ต้องเฮอมันเฮาเจอทั้งสองกรรมสองภาย
โดย
โดย
ก็คือ FC ก็คือสิเข้าใจเนาะ
โดย
เพราะว่ามาปึบปับเอื้อยเพิ่นว่าจนตกใจว่าซั่นถามเรื่องขะดองก็
<laughs>
เอื้อยเพิ่นก็ต้องเว้า ตอบไปก่อน
แม่น
เนาะ
แม่น
โดยโดยก็คือบ้านเฮาแหละไปขอก็ต้องมีเว้าก่อนหลายก่อน
อืม
แม่น
แน่เนาะก็
แม่น
แม่น
ต่อรองกันแล้วก็
แม่น
โอ้
บางเทื่อเขาเจ้าเว้าว่า50ล้านบ้านเราเนาะ
ถาม แม่นก็สิต่อรอง
50 ล้านก็ตกอยู่ตำตะกี้ก็ตกอยู่แสนบาทหรือว่า7-8หมื่นเนาะก็สมควรเนาะ
แม่ น
ว่า
อืม
เขาก็เว้า
กลับมาโลน
อันนี้
กันแล้วก็ต่อรองกัน
บ่มื้อน่ะ
บ่
มาตอนเช้าบ่
มาฮอด10โมง11 โมง
เมื่อวานบ่เอ่ย
อืม
แม่นว่ะ
มาแต่เมื่อวานเนาะ
ก็เที่ยงอันนี้ฮอดเที่ยงสำมากลับ
โอ้
ก็ถือว่าไปไวมาไวนะเอื้อย
โดย
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
เพิ่นใจร้อนว่าซะ
แม่นแม่น
บ่ได้ชวนนั่นทาง อ้ายเพิ่นไปเกี่ยวข้าวบ่
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดนามีเป็น
โอ้เฮ็ดนาบ่เป็น
แม่น
แม่น
คันเราสิเอาก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะเอื้อยเนาะเพราะว่าอีกอย่าง
แม่น
เฮาก็ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้
เราก็ แม่นเว้าง่ายๆเราก็สิเอามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพาเราเฮ็ดเนาะคาดไร่
อ้าวแฮ่งมืดว่ะ
แม่น
ไถนาว่าซั่นซะเพิ่นก็บ่เฮ็ดแหละจักสิเฮ็ดแนวใดเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่า
<laughs> แม่น
ทางอ้ายเพิ่นก็ ทางเราก็เป็นคนลูกชาวไร่ชาวนาคันเราบ่เฮ็ดนาสิเฮ็ดหยังเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
บ่เป็นหยังเนาะมีเงินกะหรือว่าจ้าง
เราต้องเฮ็ดนาขายข้าว แม่น
<laughs>
ถ้ามีเงิน
จ้างอย่างเดียว
โดย
ก็จ้าง
อืม
หั้นนะ ถ้าบ่มีเงินคือเรานี่เอี้ยเองว่าซั่นซะ
<laughs> นาแหละนาลามอยู่กลางให้นาบ่
โดยโดย
แม่น
ก็ถ้ามืดถ้ามัวนี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ประมาณ6:30ได้บ่หรือว่า6โมงเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
แม่นบ่
แม่นๆประมาณ
6โมงหรือว่า
เบิ่งดูเอ้ย เพราะว่า6โมงนี่มันก็มืดได้บ้านเฮา
5:47มันหักมืดพ้น
ป้าบ่ทันฮอดอยู่
บ่ ฝนตกฝนตก
มืดพ้น
มันมืดพ้น
มืดฝนเด้
โดยโดย
เพราะว่ามื้อนี้ก็อากาศร้อนแน่เนาะกะพุ่นอู้
แม่ โอ
ข้อยเกี่ยวข้าว
มืดพ้น
้
ขึ้นมาแต่ประมาณ10 โมงแล้วข้อยเกี่ยวข้าวค่ะ
มาได้เด้อเนาะ
โดย
ขึ้นมาแต่10โมงข้อยแดดข้อยบ่ไหว
มันแดดร้อนโพดเนาะอาจจะตกอยู่ดอก
เกี่ยวข้าวไว้หลายซับ
<laughs> ทางเอื้อยเฮาได้แล้วแล้วบ่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
<laughs> ได้ฮุบแล้วเนาะ
แล้วแต่ข้าวดอหยังข้าวงัน
เอ
ข้าวงันยัง
อืม
อโดยโดยเฮาก็บ่
ลาย
เออใช่
ได้พ้อกันตั้งแต่ FC ตั้งแต่ผู้บ่าวเพิ่นมาผู้นี้แหละแม่นบ่เอ่ย
แม่น
ถือว่าโดนพอสมควรได้เดือนหนึงบ่
ได้แล้ววะ
น่า
บ่ฮอดก็จักหน่อยเลยนะ
มีหอยก็สิน้อยเนาะ
แม่นๆเออแล้วก็ถือว่าเรานี่ก็บ่มีนัดหมายเลยเนาะอยาก
<laughs>
แม่น
จะมาก็มาเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นบ่ได้ใช้โทรศัพท์บ่เอ่ย
ใช่อันหมาสุดหมาเมื่อวานนี่เพิ่นก็เอาเพชร
โอ้เฟซเอื้อยอยู่
เอาเพจเอ้ยข้างใน
อืม
แต่เพิ่นก็ไม่ได้เคยโทรมา
แต่เอาไว้แต่เพิ่นน่ะบ่เคยโทรหา
อืม
โอ
แม่น
<laughs>
เพิ่นไม่ได้เคยโทร
้ โดยโดย
เอ้ยก็ไม่ได้โทร
อืม
เพิ่นก็ไม่ได้โทรมา
อืมเพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆเลยเนาะ
แม่น
มืดแล้วเนาะ
แม่น
แม่นทางเราก็สิได้
แม่น
ขอตัวเมื่อยเนาะเพราะว่าอีกอย่างก็
ขอตัวมาก่อนเพราะว่ามาก็มาค่ำแล้วทางเอื้อยเพิ่น
แม่น
โดย
ก็ สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทางเฮาก็สิมาเฮ็ดคือกันเพราะว่า
นึ่งข้าวแล้วบ่เดี๋ยว
หนึ่งแล้ว
โอ้ได้หยังกินแรงมื้อนี้
ยังมีได้ไปเลยได้
อื
อืม
ม
จากลูกสาวเพิ่นจะเอ็ดไปเลยกิน
ลูกสาวบ่เป็นผู้เฮ็ด
แม่น
อืม
อืม
ก็สิได้พากัน
แม่นๆเนาะ
ขอตัวเมื่อเนาะเพราะว่าอีกอย่างก็มืดฟ้ามืดฝนเนาะ
มันมืดแล้วลมนำไปลมกับเอื้อยเพิ่นก็คือว่าถือมืดพอสมควรแหละนี่
แม่
แม่นๆ
จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง
อ๋อ
<laughs> เอื้อยเพิ่นเด้อเนาะ
ก็ยินดีนำเนาะถ้าเพิ่น
โดย
แม่นแม่น
มาสู่ขอกันเนาะ
ขอให้เจอคนดีๆเนาะคนฮักจริงหวังแต่ง
โดย
แต่ว่าถ้าถามว่าคนนี้ก็เอื้อยก็ยังบ่ตกลงเนาะเพราะว่า
โดย
แม่น
โดย
เพิ่นก็ยังบ่ได้
แม่น
แม่น
เว้ากับลูกทั้งสองฝ่ายเนาะ
แม่น
แม่น
ถ้าเพิ่นมาก็มาปึ๊บปั๊บโลดจนเอื้อยเฮาตกใจเนาะ
จะปวด เฮ้ยจะปวดคอบ่
อืมไปไปโอเคเด้อเอื้อยเด้อขอให้สมหวังเด้อเนาะ
โดยโดย โดย
เด้ออาสบายดีเด้อ
โดยสบายด
โดี
โดย
ย
โดย
กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะแวะมาเยี่ยมยามทั้ง ชาวจันทร์เพิ่นหรือว่าเอื้อยจันทร์เนาะ กะ มีผู้บ่าวเนาะ อยู่ฝั่งไทยผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามทั้ง สาวจันทร์เพิ่นอีกเนาะกะมาถามเรื่องเขาโรงนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ทางชาวจันทร์เพิ่นก็ ยังถือว่ายังบ่ได้ตกลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ให้ คุยกันทั้งสองฝ่ายก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าลูก ทางนั้นรับได้บ่เนาะลูกทางนี้รับได้บ่ จังมา ถามกันอีกเทื่อนึงแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางเอื้อยจันทร์เพิ่นเด้อเนาะ ขอให้เจอคนดีๆ ฮักจริงบางแตงเข้ามาในชีวิตเนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจสู้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ถือว่ามืดผ้ามืดฝนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝุ่นโอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่าอบอ้าวเนาะรอบแรงมากะ ฝนก็คือสิตกลงมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังไรก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดได้กดแชร์พอมีกำลังใจถือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี